สวัสดีค่ะ คลิปนี้แม่บ้านยุคไอทีจะพาเพื่อนมาทำต้มส้มปลานิลใส่ผักติ้วค่ะ เป็นแกงพื้นบ้านอีสานปรุงรสนัวด้วยปลาร้าค่ะ อันนี้ก็เป็นวัตถุดิบทั้งหมดที่ใช้ทำในวันนี้นะคะ มีอยู่ไม่เยอะค่ะ นี่ก็เป็นปลานิลเป็นไซส์เล็ก สองตัวประมาณ หกร้อย กรัม ซื้อมาในราคา สี่สิบ บาทค่ะ ปลานิลราคาถูก อันนี้ก็ตะไคร้ใช้อยู่หนึ่งต้นนะคะ ก็จะเป็นปรุงนัวด้วยน้ำปลาร้ากับน้ำปลาค่ะ ใช้สองอย่าง แล้วก็ที่จะใช้ในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นนี่เลยค่ะ ยอดผักติ้วค่ะ ผักติ้วจะมีรสเปรี้ยวอมฝาดนิดๆนะคะ คนอีสานจะนิยมเอามาใส่ต้มยำ แล้วก็ใบแมงลักหรือผักอีตูลาว พริกชี้ฟ้าแดงมีข่าค่ะ นี่ก็จะเป็นเครื่องแกงค่ะ หอมกระเทียมที่จะใช้ในการโขลกตำทำพริกแกงค่ะ ตั้งกระทะเปิดไฟความร้อนสูงเลยนะคะ เราทำต้มยำ ค่อยมาเติมข่าตะไคร้ลงไปค่ะ ล้างสะอาดแล้วนะคะ แล้วก็นำพริกแกงที่โขลกมีสามอย่างแค่นั้นนะคะ พริก เม็ดแดง หอมแดงกระเทียม พริกแกงอีสานจะไม่มีหลายอย่างค่ะ มีแค่นี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้ว ปิดฝาหม้อรอให้น้ำเดือดก่อนนะคะ เราค่อยนำปลาใส่ลงไป มันเป็นเคล็ดลับที่จะช่วยให้ปลาลดความคาวลงได้ค่ะ น้ำเดือดๆเราค่อยใส่ปลาลงไป ใส่ปลาลงไปแล้วเราก็จะปิดฝาหม้ออีกทีนะคะ ต้มให้ปลาสุกประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที ปลาก็สุกดีแล้วค่ะ ปลาสุกง่าย แล้วก็นำตัวช่วยเพื่อที่จะช่วยให้ดับกลิ่นคาวปลานะคะ นั่นก็คือใบมะกรูดฉีกใส่ลงไปได้กลิ่นหอมๆด้วย ผงชูรสก็หนึ่งช้อนชาหรือตามที่เพื่อนๆชอบนะคะ แล้วก็ปรุงนัวของต้มยำอีสานนะคะ ด้วยน้ำปลาร้า น้ำปลาร้านี่จะเป็นน้ำปลาร้าที่เพื่อนๆทำเองก็ได้นะคะ ที่เป็นตัวๆแล้วเราก็มากรองเอาก็ได้ ใส่ลงไปสองทัพพีที่แม่บ้านยุคทีใส่เยอะนี่เพราะว่าตำเครื่องแกงโขลกเครื่องแกงไม่ได้ใส่เกลือแกงนะคะ เพราะว่าเวลาปรุงแล้วถ้าใส่เกลือแกงแล้วปรุงยากบางทีเค็มแหลมไปเลยปรุงยากแม่บ้านยุคทีจะไม่ค่อยใส่ ถ้าเป็นอันไหนที่ปรุงแบบมันจะนัวยากถึงจะใส่ค่ะ เสร็จแล้วก็มาตักชิมรส ไม่ได้เค็มนะคะที่ใส่ลงไปเนี่ยเพราะว่าน้ำมันเยอะด้วยค่ะ ที่บ้านแกงทีต้องใส่น้ำเยอะๆแล้วก็เรามาเติมน้ำปลาเพิ่มลงไปอีกหนึ่งทัพพีค่ะ เพื่อนๆก็ชิมรสชาติเอาตามที่ชอบนะคะ อันนี้ก็เป็นเครื่องปรุงที่ประมาณเอาตามที่รสปากของแต่ละคนชอบนะคะ คือก็จะปรุงตามวัตถุดิบเหล่านี้ให้ชม เสร็จแล้วก็ก็ ลดได้ ค่อยมาใส่ ผักรสเปรี้ยว นั่นก็คือยอดผักติ้วค่ะ เราล้างสะอาดแล้วนะคะ ใส่ลงไปเลยหนึ่งกำมือใหญ่ๆเลยค่ะ ช่วยให้ รสของ ต้มยำแบบอีสานนะคะ แบบลาวๆอีสานบ้านแม่บ้านยุคไอที ถ้าต้มแบบนี้ก็คือจะนึกถึงฝีมือของคุณพ่อคุณแม่เลยค่ะ คนอีสานจะนิยมหาผักที่หาได้ตาม ทุ่งนาตาม ชายป่านะคะ เลาะเลาะเก็บมานี่ ขอให้มีรสเปรี้ยวใช้ได้หมดค่ะ แล้วก็ ผักติ้วเราต้มไปให้รสออกแล้วก็มาเติมผักอย่างสุดท้ายที่ขาดไม่ได้ในการทำต้มทำแกงอีสานผักอีตูลาวค่ะ หรือแมงแมงลักค่ะ แค่นี้เราก็สามารถ ตักเสิร์ฟได้แล้วค่ะ ทำง่ายๆเมนูวันนี้สั้นๆเลยค่ะ คลิปสี่นาทีกว่าๆต้มยำ ปลานิลใส่ผักติ้ว หรือจะเป็นเรียกว่าแกงลาวก็ได้ค่ะ แล้วแต่จะเรียก เมนูอร่อยที่หลายๆท่านที่เป็นคนอีสานอาจจะเคยกินเหมือนกับแม่บ้านโยธี ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องแม่บ้านโยธีด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ